นะครับ
คือดูเอาง่ายๆเลยครับ ตำแหน่งนี้แทบจะตามเบอร์เลยฮะ
ครับ
คือเบอร์น้อยนี่ก็ ก็ก็ต้องเล่นตำแหน่งด้านเกมรับนะฮะ
ครับ เอาละ
เปเรล่า
ครับผม
ก็ศรีลังกา ซึ่งก็เดี๋ยวต้องดูกันครับว่า หลายๆคนคือเกมฟีฟ่าเดย์แบบนี้ผู้ตัดสินไทยก็
ของชาติกันนะครับ
อาจจะแปลกตาไปนิดหนึ่งที่ธีราทรวันนี้สวมเสื้อหมายเลขสามนะครับ
ครับ
เป็นแคเมรูนครับที่ พยายามที่จะเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่ไทยนะครับแคเมรูนเนี่ยจากจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับเราเองเล่น
จังหวะนี้พยายามทำชิ่งหลุดเข้าไปแล้วก็มีโอกาสยิงเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประกิตดีพร้อมครับ อืม
เอาจนได้ครับทีมชาติไทยซ้ายของเกิกฤทธิ์เลือกที่จะเปิด <laughs> แล้วเรียบร้อยครับ สองศูนย์ ครับโอ้กลายเป็นดีครับทีมชาติไทยหนีห่าง สองศูนย์ นะครับจากการ แจ็คเควสมองทะลุช่องลูกนี้แล้วเขามีโอกาสหลุดเข้าไปดวลกับกวินแล้วยิงลูกนี้ หนึ่งสอง ไล่มาแล้วครับทางด้านของทีมชาติแคเมรูนนะครับ
นี่ครับพอไม่ได้เนี่ยอันตรายนะครับ
โอ้โหแล้วโอ้ยลูกนี้ห้าสิบ
โอ้โห
ห้าสิบหลุดมาตรงนี้เนี่ยผู้ตัดสินเป่าแล้วครับโอ้คืนบอลเล่นยากนะครับโอ้แล้วอันตรายมากนะครับคือจังหวะหลุดลูกนี้เนี่ยเขามีโอกาสลุ้นประตู ทิตันเอนชี่ดวลกับกวินธรรมสัจนันท์แล้วยิงลูกนี้ สองสอง ครับลูกยิงของดาวเตะด้านของมาเชนโก เปิดโค้งเข้ามาลูกนี้แล้วตามน้ำเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสามประตูต่อสองครับ
ครับปล่อยให้ เวลาหมดไปนะครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันนะครับ ก็ปรากฏว่า